โอ้โอ้เป่าเป่า หาย ผู้เดียวก็ได้มั้ง ใช่ค่ะ กินอะไรคะ
กินเนี้ย
กินอะไรกินเนี่ย
กิน
ฮะ
กินแพ้
โอ้กินแพ <laughs> กินกาแฟ
ไม่
อ๋อแล้วกินอะไรอ่ะ
กิน
โอวัลติน
กินนมกินนม
อ๋อกินนม
นม
กินนมเหรอคะ ให้ใครทำให้
ใจ
ฮะ ให้ใครทำให้ ฮะ <laughs> ไปดูสิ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 
อันเนี้ยนมนม
โอ้หนูอยากกินนมเหรอลูก บอกให้ยายเอาให้ใช่ไหม
ไม
อ่ะเดี๋ยว่เดี๋ยวพูดตามยายนะยายแตนจ๋า
แล้วแต่
จ๋าด้วย ยายแตนจ๋า
เลี้ยงจ๋า
เอานม
อานม
ให้หนู
ให้หนู
หน่อยได้
หน่อยยาย
ไหมคะ
หาไหมคะ
หนูอยาก
อยาก
กินนม
หยิบนม ปิดมันหน่อย
ปั๊บ โอ้แปรงฟันหน่อย
อุ้ยอุ้ย
เธอเหรอแปรงยังไม่ครับ
อุ้ ย
เพิ่งขายหนาแต่เนาะบัดนี้ <laughs> มาสิ ยายแปรงแล้ว
เป็นแล้ว
จ้าหนูแปรงหรือยัง
ยังแล้ว
แปรงแล้ว
โอ้
ขอขอขอดาวให้ยายหน่อย
แล้ว
ขอขออย่างนี้สวัสดีค่ะก่อน
เออ
จ้าขอดาวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดก่อนพูดก่อนขอดาว
ไปแล้ว
ให้ยายแตน โอ้ <laughs> เออพอแล้วตาวันเตยเออพอแล้ว ให้ยายแตนหน่อย อย่าลืมขวดนมนะ อ๋อนี่ยายเอาให้อุ้ยเดี๋ยวยายไปเอาให้หนูอยู่นี่นะหนูอยู่นี่นะ ขวดนมเอาหกก็ได้ <laughs> เดี๋ยวด้วยค่ะ เอามันอยู่ในห้องนั่น เออเขากินไปว่าหัน ข้าวโพดคือหวานค่ะ ข้าวโพดใครอะแม่ แม่ข้าวโพดใครแม่ คอยนอนค่ะ ออกมานี่มาอยู่กับยายนี่มา เอาให้มานี่มา ออกมาข้างนอกเลย แน่งั้นบอกว่าจะไปกินนมไง ไม่เอานะเปื้อนนะ เขาไปเห็นได้ไงไม่ใส่ตู้เย็นหรอคะ หนูเปิดตู้เย็นเหรอคะหนู ไปเอานมมาอันนี้ไม่เอาเปื้อน ถ้าจะโนก็ต้องให้ยายป้อนกินเองไม่ได้นะเปื้อนนะ
เห็นว่าบ่ายโมงมาบ่ายสองโมงเนี่ย
บ่ายสาม
นะ
บ่ายสามโมง
บ่ายสามโมงรถมาครับ
เออ ยายเอามาให้หนูนี่ยายเอามาให้ค่อยนี่แม่ ค่อยจะป้อนให้นี่ มาเร็วมันถึงจะไม่เปื้อนมามาให้ยายป้อนให้มามา เฮ้ยใส่ละผู้สาวงามยายนี่แม่จ้าก่อน
หาซ้อนอยู่ไปหาซ้อนอยู่
ช้อนอีหลีเราก็ได้ช้อน
เออเอาซ้อนนี่ลีน
นั่งลง อย่ากัดนะ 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 มามามาจะออกแล้วยายแกะให้ อืมนอนอนอ
คนเคยได้กินเด้ อันนี้ใหญ่แดงๆมาเปิดให้ เลยติดใจก็ ป้อนเอา
เปิดเบิง
ฮะ
เปิดเบิงทุกหัวตัว
เปิดเปิด มาเนี่ยมากินอยู่ช่วงเจ้าบ่อยู่น่ะ
ไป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 
เลยเปิดป้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายกินน้ำมันออกก่อน
แต่ว่าคนบ่ให้กินเอง
เว้ย
เฮ้ย อร่อยจังอร่อยจังเลย
กินหน่อย
กินอยู่ทำยังไงนะ
จ้า
จ้า เฮ้ยไงอร่อยไหมให้ยายกินด้วยนะ อืมอร่อยอืม อืมอืม อืม อร่อยจังเลยให้ยายกินด้วยหน่อยเรียกยายหน่อยยาย
ได้กินนม
กินขนม <laughs> ยายกินขนมกินขนมนะคะ